วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยว้าวหายไปนานเลยเดซี่นะครับหายไปนานแต่ก็ไม่ได้ใช่ว่านานมาก มากนะครับ โอเควันนี้เราก็มาอยู่ในแมปหนึ่งนะ ขอลดเสียงแป๊บ เพื่อทุกคนจะได้ยินเสียงผมละกัน เมื่อกี้ผมรู้นะว่าทุกคนได้ยินเสียงแน่ เพราะว่า นี่โอเคครับ โอ้ยเฮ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 ้ยมันมีตัวมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ได้ ถ้าใครสงสัยว่าผมไม่ได้เล่นซอมบี้ ผมลบเกม Roblox ไปผมก็เลยต้องคือ เฮ้ย นี่คือ จนเป้ามันเป็นอย่างเดียดตอนแรกกูคิดว่าลอยตายมา โอเค เอาจริงละเอาจริงเอาจริง โอ้ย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  จะเก่งแค่ไหนก็มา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  โอ้ยชิบหายเปิด เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เออ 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 เออเออเออ เออถ้าได้ยิน นี่เราเสียงน้อยยังได้ยินเสียงนะครับเออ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  เออจะสู้จนก่อนจะแตกจะถึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยตายเลย ไม่ทันที่สังเกตโอเค เดี๋ยวจะพาไปเล่นเกมอื่นนะครับ ไม่สิ ไม่ได้พาไปเล่นเกมอื่นด้วยซ้ำนะ โอเคไม่ได้จะพาไปเล่นเกมอื่นแต่เราจะไปพากกัน ก่อนอื่นก็ขอ ตัดฉาก ก่อนนะครับ รู้สึก impostor จะอยู่นี่สินะคงจะทำ fake task อยู่แล้วนะ เสร็จหรือยังนะ ลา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  ขอทำ task แป๊บ เมื่อกี้ใช่ฝน เดี๋ยวไม่มี task ดิ ความจริงนะ ฉันเนี่ย โอเคตัดฉาก นี่ครับโอ้โห อย่าโคตรเยอะเลย โอเคทำก็ทำ โอ้เจอโอ้ต่อได้เลยต้องรีบไปกด emergency เฮ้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  หยุด ให้ฉันไป โอเค ให้ impostor slow ได้ไหมครับโอเค เฮ้ยเจอคน แล้วล่ะ ได้เวลาฆ่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยจะจ้วงเหรอ เฮ้ยทุกคนฉันเจอ impostor แล้ว ก็คือสีม่วง พิสูจน์หน่อยสิ แก ต้องตาย ไอสี เขียวอ่อนโอเคเห็นไหมล่ะโอเค เป็นไปไม่ได้ เล่น โอเค ถ้าเกิดไม่มีอะไรมาผมจะตัดนะครับ นี่ โทษนะโทษโทษโทษ เขาจะดับทั้งสองอันเลยเว้ย กูจะได้ภาคทิ้งปะเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปเนี่ยจะต้องสนใจอมองอัน โอ้ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเราตายอีกแล้ว เฮ้ยบ้า เขาสาวลูกหัวเราและรักเรามาตลอด ต้องมาตายในตอนนี้เนี่ยนะ อภัยให้ไม่ได้ไอ้เจ้าสีม่วง ความตายของแกแล้ว โอเค impostor มี9คนโอเค impostor เกี่ยวข้าวคนได้ไหมโอเค หลายคนเลยแฮะ อย่างนี้ก็ตกปุ้ง เรียกกองเลย ลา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  อ๋อน่ารักจัง อ๋อมีตั้งสองคนแน่ ให้เจอศัตรู โอเค พอข้าเดินเข้าไป เอ้ย เผย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เอ้ยช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย ว้าวว้าวว้าวอะไรเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยมันตั้งค่าเป็นยังไงเนี่ย ฉันว่า ลามแม่ ฉันว่าสีเขียวอ่อนแน่ฉันก็ว่าเหมือนกันแหละฉันก็ว่าเหมือนกันแหละ ฉันก็ว่านะ ฉันก็ไม่ใช่ฉันก็ไม่ใช่ ฉันก็ไม่ใช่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 ฉันไม่ใช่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  ไม่ใช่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  เฮ้ยมันไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนเนี้ยเราจะมันปุ่มอยู่ตรงนี้อยู่โอเคงั้นกดเลย เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ลาไม่ใช่ impostor เฮ้ย โอ้ report Blue kill yellow สีขอ สีเขียวสีเขียวสีอ่อนสีเขียวอ่อน เฮ้ยไม่เชื่อกูหรอก เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้ แกคือ impostor ทำไมแกไม่เชื่อฉัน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  เฮ้ยผ่าน ฉันเจอเต็มๆว่าพ่อแหละ ไม่เราควรให้โอกาสเขาก่อน ความจริงให้โอกาสมันก็สูญเปล่าแหละ ใช่แต่ก็แค่เล่นมุก ผมขอพักไปนะครับ โอ้โหพี่ มันได้พังใหม่ละ ฟิวชั่นพ่อ พันพ่อ ซุปเปอร์ดักเกตเตอร์ ใครคือ impostor ต้องโดนพวกเรา โอเค คอมเมนต์นี้ก็น่าสนใจนะ เฮ้ย ตุง <laughs> สมน้ำหน้า เฮ้ย เฮ้ย พ่อมันฆ่าฉันแก เป็นทำไม ก็ฉันเป็นพยานไม่เห็นเหรออ๋อเป็นพยานเอง กูจะคิวให้ดู อ๋อ ย่า สีม่วงใช่ impostor แก โอเค โอเค อีกสองคนไปไหนล่ะไม่รู้ พูดนี่แหละ ตุ๊บปัง <laughs> ไปละ เฮ้ยเราต้องตามไปสิงมันว่ะ เฮ้ยจะสวกแล้วนะ แกไม่มีวันฆ่าสีส้มเพื่อนรักฉันได้ อะไรวะเนี่ย ไอ้กากเอ้ย เฮ้ยมีอย่างนี้แหละ ว้า สีม่วงใช่พอเตะ ทำไมแกถึงทำอย่างนี้ล่ะอ้าวก็ ขอโทษอ่ะก็ฉันเป็นเมดเพื่อความสะใจ สะใจ สะใจจริงเหรอพ่อ โอเคสะใจจริงก็สะใจจริง ไอ้สะละเลว พูดไม่ทันขาดคำ ตุ๊บป่อง เอ้ย กด report แม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันโดนหัวแล้ว ในที่สุดก็โดนจนได้ ชิบหายแล้ว ออกมาเป็น ทำไม โอ้ยหยุด โอเค จัดก็จัด เอ๊ะอะไรวะ เอ้ย จะสลับซะ หาฉันได้เอาคืนแล้ว อะไรวะเนี่ย โห เฮ้ดีโตม กดเลย ว้า แต่ ว้า อะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า โควิดไอดี เฮ้ยได้อยากกินฉันผมไม่ใช่เป็นเวลาทำไมล่ะ ก็อยากกินไง กินจะกิน เฮ้ย ชิบไป ไวรัสโควิดแล้วเนี่ยโควิด โอเค เฮ้ย ว้าโอ้ยเกือบกดปุ่ม แต่อยู่ๆก็กดปุ่มได้ ไม่ หมดได้ ความจริงสีเขียวมันเป็นนกไก่ไปแล้ว จบ โอเคก็เอาไว้แค่นี้นะคะครับผม บ๊ายบาย